เธอดูคนข้างๆเธอสิ
แมว
เฮ้ยอาควายอีกแล้วทำไมอาควายไม่อยู่ฝั่งเรา
เขาเรียกตามมาหาฉันทำไม ชายตามองไม่ดีนะ สีกว่าเรา
อาควา
เล่นตัวแม่
เราจะขอนำเสนอ ตัวอะไรดีวะ เออเราจะต้องเล่น นั่นไงเดี๋ยวซับไปกูอีกแล้ว อันนี้นับเป็นแม่ไหม
ก็เป็นตัวแม่เหมือนกัน แต่ตัวแม่อันดับสอง
ไม่โดน โอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้วแม่ยืนใกล้ไป
แม่เคลียร์คีบก็พอแม่ แม่ตีคีบแม่ ไม่มีแล้ว
มันจบบนจบล่างแม่
มันหมดแล้ว เออว่าลืมดู แล้วแวน skill สองเรามาแล้วเอ้ย skill หนึ่งเรามาแล้ว แวนจ๋า เออมันมีมีครั้งก่อนที่ฉันเล่นกับแวนแล้วฉันเผลอเรียกแวนว่ายอนอ่ะ บอกบอกว่าแบบ ยอนตามมาหน่อย
นึกถึงไอ้ไอ้อาญาที่บอกกูเดินมา ขอโทษนะเวง
แล้วแม่งก็พีกลับมา กูแวน
แล้ว เราขอโทษนะเวงเราต้องอยู่แบบนั้นนะขออสอ่ะ อ๋อ
ตัวแม่ไม่เอาดีกว่าเอาตัวลูกดีกว่า เออเอ้ย
เอาตัวลูกก็ไม่ได้ตัวแม่ก็ไม่ดี
เพื่อนเพื่อน เออใช่ แมวก็ได้
ตัวเหี้ย
ตัวเฮียอยู่ข้างล่าง
ช่าง วาจาพวกเจ้าช่างพิกลวิกา
โอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฮิวเหรอ ไม่มีหลัง I'm so sexy
ซ อย
lady lady
มาแล้ว เฮ้ยกูพลาดเองกูไม่เห็นไอ้ เอ็นดอนเอ้ยเอ็นดอนไม่เห็นล้อเลี้ยว
ตัวแม่โดนตัวแม่ฆ่าตายอ่ะ
ขอโทษไม่เห็นล้อเลี้ยวมาจากทางไหนเนี่ย
ฮ่า ทีนี่จะตาย รู้สึกว่าช่วงนี้แวนโหดโหด ไม่มันโหดตั้งแต่ โดนปรับแล้ว
มันโหดตั้งแต่เวนเวทแล้วบอกว่า
เออว่ะ โอ้ยรีบกด ไม่ต้องเดินจ้าไม่ต้องเดินอ้าวไม่มีล้างนะ
ใครมันฟิกเกอร์มาหากูวะ
ตอนรีจ้าตัวแม่
ชิบหายแล้วไม่มี
ฮิว ฮิวช้าแต่ฮิวนะ
เฮ
อ่ะ
้
เอา
โคตรเสียว
วัด เอาว่ะ ระวังอินดอร์เด้อ
ยังไงเอรันดอร์
มาดิ
สวย
ฮะ
แบบเวท อยากไปด้วยอะ
ไปด้วย อ้าวเรียวมะขอโทษ <laughs> ขอโทษเรียวมะเรียวมะมันจะขี่อันนั้นไปด้วย ปี
ตัวแม่สะบัดบ๊อบ เอ้ยตัวหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินเดอร์มา ตายแล้วไม่โดน
ว้าย
แม่ระวังแม่เอ้า อย่ามาทำแบรนด์เรานะนั่นลูกของเรา
น่ารักตัวแค่นี้เองมาทำลูกเราได้ไง
เออใช่
จิตตบกระบาลคว่ำเลยพวกนี้
ปกป้องลูก
มา ถอยไป ถอยไปเวียตายอ่ะ
เดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวกูฮิวให้
อืมก้องกลับกับกูมานี่
ไม่กูไม่กลับ
ไม่กลับก็รอไป
ตื้อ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 เอา สวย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 
ร้ายโดนด้วยอะไรวะ
ฮิว
ไอ้ตัวแม่อุ้ยรู้สึก
เมื่อกี้โคตรสวยเลย
เหนียงขึ้นอีกรอบ
แม่ไม่ออกรองเท้านี้แล้วแม่เอาอันนี้ดีกว่า
สดใส สดใสว่าเล่นอีเมียแล้วดีขึ้น
เดินตามแม่ดีกว่า แมนจ๋า
ว้าย
มาสิเอ็นนอเหรอเอ็นนอเหรอเอ็นนอ
ตัวแม่
<laughs> โอ้เกินเฮ้ย
ไม่อย่านะ
ตันให้สโลว์ให้จ้า แม่กลับเถอะแม่ กลับเถอะแม่
แม่ไม่กลับอ่ะ นี่อยากจะกลับ ใครบังอาจเข้ามา อุ้ยแรง
โอ้ โหแรงมาก เราเรียกมันลำตึงตึงเกินไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันตึงเกินไปแล้วมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้
มึงดูแม่ตามกูอ่ะ
แม่ตามงั้นเราก็ตามแม่จ้า แม่มันกดตีแล้วเด้อ อาญาอาญาเขียนนั่นอะ
ไม่นะ
ว้าย เจ็บไปทั้งหัวใจ แม่เน้น damage ก่อน
โอ้ยกูรอด
โอ้ย
อืมกูรอด
รอดกี่ชีวิตแล้วเนี่ย
อุ้ยนางพยายามแมวเก้าชีวิต
รูปเกมไม่แปลกๆกับเพื่อนนั่นไงว่าละ ได้เว้ย มาดิ ต้องให้ตัวแม่นี่ ทำไมมันตึงจังวะเพื่อน ไม่ใช่แรงเลย
ไม่เคชิน
วันนี้กูขอชนะแค่ตาเดียวก็พอละ แค่นั้นแหละ แม่ได้กลับบ้านทางลัดแน่
แม่ตัวไหน
กูเนี่ย อุ้ยกระตุก ตีบ้านเถอะ มึง ว่าตายเฮว เออ โอ้ยไม่ตาย เอ้ยบ้านไม่แตก กำจัดไอ้พวกสบาออกไปที่ไม่ใช่ล้อเดียวอะ ไอ้เฮียไม่ไหวไม่ไหวล้อเดียวอะ เฮ้ย
บอกถอยจะวิ่งเข้ากัน แล้ว
<laughs>
You what the fuck บู
โอ้ย
๊
จบเธอไอ้เฮีย จบตีบ้านตีบ้าน ตีบ้าน ว้าว
พ่อมึงรอเลี้ยวหัวเกินไม่เอาอ่ะไม่อยาก
เออ ขนาดนี้ต้องใส่เพลงให้เราปะ
บัมบัมบัมบาดาบัมบัมบัมบาดี
โอ้ย